สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ แม่หมออ้อยนะคะจะมานั่งพูดคุยเกี่ยวกับหน้าไพ่ Five of Swords ไพ่5ดาบ ไพ่5ดาบนี้นะคะ เป็นรูปทหารคนหนึ่ง ยืนอยู่อย่างผู้ชนะอยู่ในสนามรบ ในขณะที่ผู้แพ้เดินหลบออกไป ผู้ชนะดูจะอยู่อย่างคงกระพัน ผู้แพ้ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องยอมสละดาบให้เขา ความหมายของไพ่ใบนี้ คือให้เรากล้ำกลืนความหยิ่งทะนงแบบผิดๆไว้เสียบ้าง และยอมรับข้อจำกัดต่างๆที่มีอยู่ก่อนจะก้าวต่อไปข้างหน้า ชายสองคนต้องเลิกต่อสู้ เพราะไม่มีทางเอาชนะได้ แล้วหันไปพยายามทำอย่างอื่น เพื่อชัยชนะจะดีกว่า ไพ่ใบนี้แนะนำให้เราคำนึงถึงข้อจำกัดต่างๆ แล้วจึงค่อยเดินไปในทิศทางใหม่ ค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง YouTube ดูดวงกับแม่หมออ้อยชาแนลไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ